เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับ Short Creepy Story นะครับ เรื่องสยองขวัญสั้นๆ ก็เหมือนจะมีเนื้อหาใหม่เข้ามานะครับ เป็น Ominous Steamboat นะครับ หรือว่าเรือไอ้น้ำสยองขวัญนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะสยองขวัญแค่ไหนนะ เอาละครับเข้ามานะครับ
โอ้โฮ
เหมือนว่าจะเป็นเรือ โอ้ย โอ้ยหน้าตายเอ้ยเฮ้ยทำไมทำไมเขาอ้วนพุงป่องอยู่คนเดียววะคนนี้ก็นะครับเหมือนเราจะได้เข้ามาอยู่ในห้องเป็นห้องพักของพนักงานในเรือหรือเปล่านะเราอยู่ในห้องนี้ครับสี่คนนะอ่ะนะครับเราก็สามารถใช้ไฟแช็กนะครับเปิดปิดได้นะแสงสว่างไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแล้วก็เรือนี้มาในธีมขาวดำนะครับย้อนยุคนะเป็นเรือไอ้น้ำนะก็จะเป็นเรือสมัยก่อนนะครับโอเคออกไปดูกันนะครับว่าภายในเรือเป็นยังไงนะครับ อุ้ยเชี่ยโอ้
กัปตันกัปตัน
เรายังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราต้องแบบเปิดเช็คห้องก่อนแล้วกันห้องนี้เป็นห้องครัวนะมีหม้อมีซิงค์โอเคไม่มีอะไรมากแล้วก็ห้องนี้ ห้องเก็บเสบียงนะครับเป็นพวกอาหารนะอ่ะห้องนี้นะครับ ห้องนี้เป็นห้องเก็บเชื้อเพลิงอ่ะตรงนี้นะเป็นภายนอกของเรือนะครับเรือไม่ใหญ่มากนะครับ
มีเลือดด้วย
ไม่ใช่พี่น้ำน้ำพอมันขาวดำ
เออว่ะ
นี่ไง
มันเป็นเลือดเลยเฉยพี่
น้ำมันรั่ว
โอ้โห
น้ำมันพี่
ตรงเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเรามาสำรวจรอบๆเรือก่อนนะครับเป็นเหมือนคันโยกอะไรตรงนี้นะครับเหมือนจะเป็นสมอเรือหรือเปล่านะแล้วก็มีเรือสำรองนะครับตรงนี้นะครับที่ไว้อพยพนะเราต้องไปหากัปตันหรือเปล่าอุ้ยตรงนี้มีเป็นห้องทำความสะอาดนะห้องนี้มีไม้กวาดมีถังทำความสะอาด
ไม่มีสมุดให้อ่านไหมวิน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคห้องนี้มีแค่นี้นะครับแล้วก็มีสมุดให้อ่านนะครับยี่สิบสามกรกฎาคมปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดวันนี้เป็นวันแรกของการแล่นเรือฉันหวังว่าพวกมือใหม่จะเป็นพวกที่ฉลาดตอนกลางคืนฉันได้ยินเสียงบางอย่างมันอาจจะเป็นหนูหรือเปล่าเขาเตือนเรานะในเรื่องของตอนคืนจะมีเสียงอะไรบางอย่างนะโอเคอาจจะต้องคอยฟังเสียงหรือเปล่านะลองมาหากัปตันดูนะครับเหมือนจะคุยได้นะตื่นได้แล้วพวกหนูในฐานะลูกเรือคนใหม่ของฉันพวกเธอต้องทำงานสองสามอย่างก่อน อย่างแรกขัดดาดฟ้าให้สะอาดเอี่ยมแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้พวกเราได้อิ่มท้องก็เหมือนกัปตันจะให้ quest มานะก็คือแบบลูกเรือของฉันนะไปทำความสะอาดซะนะครับประมาณนั้นก็จะมีทำความสะอาดดาดฟ้าก็คือน่าจะเป็นคราบพวกนี้นะคิดว่านะเออน่าจะใช่นะดาดฟ้าเรือก็คือแบบพื้นที่ในเรือประมาณนั้นหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาไม้กวาดอะไรอย่างงี้ก่อนก็หยิบไม้กวาดนะใช่ครับแบบนี้นะก็น่าจะทำความสะอาดตรงนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อ นี่ไง
อ่านี่นี่นี่ช่วยกันทำความสะอาดต่อไปนะครับทำอาหารนะครับหยิบมันฝรั่งขึ้นมาแล้วก็ใส่หม้อเข้าไปนะครับเอามันฝรั่งมาใส่หม้อนะครับอ่ะเรียบร้อย
ในตรง ดูดิ
เหมือนจะเป็น
มาสี่คนพี่ดูดิ
อุ๊ย
ซุปมันฝรั่งหรือเปล่าเอาโอเคครับทำอาหารเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปคุยกับกัปตันนะครับ รายงานนั่นเองว่าทำเสร็จแล้วนะประมาณนั้นพวกเธอทำงานได้ดีมากยอดเยี่ยมต่อไปดูให้แน่ใจว่าไฟของเรากำลังลุกโชนด้วยถ่านหินเพื่อให้มันลุกไหม้อย่างสว่างไสวโอเคนะครับต่อไป feed the furnace นะครับก็เหมือนจะเอาถ่านนะครับเติมเข้าไปใน furnace นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ซายุนะเป็นคนเติมถ่านนะครับเพราะว่าผมเก็บไม้ม็อบไม่ได้นะครับอ่ะ
พี่ เมื่อกี้มันมีอะไรอยู่ตรงหน้าต่างด้วยพี่
ไม่มีไม่ ก็พี่อ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้
พี่อ่ะ
ไม่มีไม่มี
ย่าไง
<laughs>
ต้องถือพวกก่อนใช่ไหมพี่
โอ้โหเหี้ยนะหน้าคนหลอนเลยเหี้ย อ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็อย่างเงี้ยเหรอ อุ๊ย หนูเติมถูกไหมอะ?
โอ้ยเหมือนแบบไม่ได้แคสอะพี่แบบถามอะ <laughs> อ่ะเติมถ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับกัปตันครับเท่านี้ก็พอสำหรับวันนี้แล้ว ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากพวกเธออีก เธอไปพักผ่อนหรือไปหาอะไรทำตามที่เห็นสมควรได้เถอะ อ่าโอเคนะครับต่อไปนะครับ go to sleep นะครับ เราก็กลับมาที่ห้องเดิมแล้วนะ แล้วก็นอนนะครับ อ่ะนอนไป วันต่อไปนะครับ น่าจะต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะ คิดว่านะ กัปตันก็น่าจะสั่งเราทำงานนู่นนั่นนี่ครับ อ่าลองไปคุยกับกัปตันอีกที่หนึ่งครับ เฮ้ดาดฟ้าเรือรกมากเลยนะ และท้องฉันก็กำลังร้องหาอาหารมื้อใหญ่ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือทำความสะอาดแล้วก็ทำอาหารเหมือนเดิมเลยนะทำตามหน้าที่ อันนี้ผมจะทำอาหารเอง คุณทำความสะอาดก็ได้ โอเคนะครับ ก็ทำอาหารนะอุ้ยแต่ว่าเหมือนอาหารมันฝรั่งเราจะหมดแล้วนะ มันเหลือแค่ลูกเดียวอะโอเค ผมทำอาหารไปนะครับ ใส่หม้อเข้าไป ส่วนพวกพี่ย่าซายุแล้วก็พี่ตังนะครับทำความสะอาดเรือนะครับ
เปล่าพี่เดินตามอย่างเดียว
หนูไม่ทำอะไรเลยพี่อะ
ทำไมเราเป็นพ็อปจังวะสายุเราทั้งคู่เลยเนี่ย
อานำบินเดี๋ยวไม่กลับไปเก็บ
ไม่ได้พร้อมนะพี่เราแบบว่า
เหมือนมีหน้าที่มาอ้าเนี่ยแค่เนี้ย
<laughs> พี่ว่าเกาะตรงเนี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างป่ะพี่ตัง
เดี๋ยวเราพูดจบก่อน <laughs> แม่งก็ไม่ช่วยอะไรแล้วก็ไม่ก็พูดอยู่นั่นแหละ โอ้ย กูอยากโดดอ่ะกูอยากให้เขาอยู่สองคนตรงนี้วะโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับดาดฟ้าเรือดูสะอาดเอี่ยมมากเลยนะทำได้ยอดเยี่ยมงั้นเธอช่วยถือพวงมาลัยสักครู่ได้ไหมฉันมีเรื่องอื่นที่ต้องไปดูแลอ๋อให้คุมเรือโอเคโอเคอ่ะนะครับก็เหมือนเราจะได้มาคุมเรือแทนกัปตันนะครับประมาณนั้นนะยืนนะครับคุมไป เฮ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไรเฮ้ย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 
เฮ้ยเสียง เสียงเสียงเสียง
ใส่เชื้อเพลิงในเตาให้ฉันหน่อยและฉันจะเลิกรบกวนเธอแล้วในวันนี้เหมือนเดิมนะครับใส่ถ่านเข้าไปใส่ถ่านเข้าไปนะครับเติมถ่านเรียบร้อยนะครับแล้วก็กลับไปคุยกับกัปตันนะครับเท่านี้ก็พอสำหรับวันนี้แล้วทั้งหมดของวันนี้เหมือนเดิมต่อไปก็ไปนอนครับ
นอนเหมือนเดิม
สองวันต่อมา
แล้วก็เหมือนว่าจะมีโน้ตนะครับที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับสามสิบกรกฎาคมปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดฉันได้ยินเสียงดังใต้ดาดฟ้าเรือตลอดเวลาพวกหนูนี่ช่างส่งเสียงดังเหลือเกินบางทีพวกหนูพวกนี้อาจจะเป็นตัวใหม่ฉันต้องคอยจับตาดูพวกมันไว้เหมือนประมาณว่ามีเสียงอะไรแปลกๆนะครับได้ยินเหมือนเสียงดังขึ้นนะครับประมาณนั้น
พี่ลองเอาพลั่วมางัดตรงนี้ได้ป่ะเผื่อมันงัดได้อะ
ทำเองแบบไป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 เดี๋ยวพี่รอไป
<laughs>
เดี๋ยวลองไปคุยกับตันดูแล้วกันอะพวกเธอตื่นเช้าจังระเบียงต้องทำความสะอาดอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้เหมือนว่าจะทำความสะอาดได้ไม่เยอะนะครับก็มีจุดเดียวข้างนอกเนี่ยนะดาดฟ้าเรือดูไม่เอี่ยมดีนะแต่มันฝรั่งของเราเหลือน้อยแล้วแปลมันมาจากใต้ดาดฟ้าหน่อยแต่ก็ระวังด้วยล่ะข้างล่างนั้นค่อนข้างมืดอ่ะนะครับก็เหมือนกับตันเขาจะแนะนำว่าลงไปหาอะไรแบบใต้ท้องเรือดูนะไป
หนูไม่อยากไปเลยอ่ะหนูกลัวข้างล่าง
พี่ก็กลัวเหมือนกันกลัวจะเปิดอะไรมั่วซั่วนะ อ่ะนะครับเป็นน่าจะเป็นประตูนี้นะครับนะครับก็
ผม
ลงไปข้างล่างกันนะครับโอ้
ไปไงนะ
คือตอนนี้เราไม่มีโปเตโต้เราเลยจำเป็นต้องมาหาอะไรข้างล่างครับโอ้โห
อี
โอ้โห นี่แหละที่กัปตันบอกว่ามันมีเสียงอะไรอยู่ข้างล่างโอ้โหไม่รู้อ่ะกูไม่ไปข้างหน้าแน่ๆ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เดือไปที่พี่มีเหมือนตาแมวตรงนี้ด้วย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอพี่อยู่ไหนกันวะเนี่ยเฮ้ยออกมาดิ
อยู่หลังมึงเนี่ย
ก็เดินมาสิใครไปอยู่ซอกนี้วะเนี่ยนี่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 หน้าตาเนี่ยแข็งแข็งเนี่ยตาลอยเนี่ยมาดิ
ไอ้ย่าไอ้ย่า
ก็เลยไม่หมดอ่ะกูไม่ไปอ่ะกูไม่ไป
พี่เปิดไฟแช็กมีเปล่าเปิดไฟแช็กด้วยกันเถอะ
กูไม่ไปอ่ะมันไม่มีแสงมาเร็วๆมาช่วยกัน
อุ้ยเหยียดแม่รูปปั้นแม่มึงอะ
เฮ้ยแมวแมวเฮ้ยเฮ้ย
แมวไม่เท่าไหร่รูปปั้นนี่ดิ
มาเร็วมาเร็วเร็วเดินมาเดินมาเดินมาโอ้โหกระดูกอะไรไม่รู้นี่ไงนี่ไงนี่ไงถุง potato นี่ไงแต่มันมีกระดูกเนี่ยกระดูกมันน่าจะใช่กระดูกหนูกระดูกอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในหน่อยนะครับโอ้โหกระดูกอะไรเนี่ย
กลัวอยู่แล้ว
พี่ผมแสงไม่พอเดินดิโอ้ย
อ่า กระดูกไก่
เออเดินมาดี
กลัวอะไรหนาวะ
กระดูกกระดูกไก่
นี่ไงนี่ไงเอานี่เป็นถุงซีเหรอไม่น่าใช่
ใช่กระดูกไก่
potato นะมีกุญแจด้วยข้างล่างน่าจะเป็น
เฮ้ยมีกุญแจ
quest ต่อไปนะเดาๆนะครับนี่ปะ potato อีกถุง โอ้โหเสียงอยู่ในนี้พี่
ไม่จริง
ลองหน้าโผล่เข้าไปดิ เหมือนจะมีแค่นี้นะครับ
กัปตันครับผมว่าต้องมีคนที่ลงมาเอาของตลอดผมว่าทายุเหมาะ
ใช่ครับ
หนูไม่เหมาะค่ะพี่
ใช่ครับเขาพยายามเขาพยายามงัดอยู่ผมจำได้ครับ
ในการลงมาเอาของ
พี่ลองเอาพลั่วมางัดตรงนี้ได้เปล่า
หลังนี้ถ้ามันฝรั่งขาดคุณทายุต้องลงมาเอาให้นะครับ
โอเคนะครับก็เหมือนว่าเราจะเติมมันฝรั่งเรียบร้อยนะครับได้มันฝรั่งมาละทีนี้ก็ไปคุยกับกัปตันครับช่างเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นจริงๆใช่ไหมอย่าเดินไปใต้ดาดฟ้าเรือมากนักนะฉันเตือนเธอแล้ว เอาละได้เวลาอาหารเย็นโอเคต่อไปได้มันฝรั่งมานะครับแล้วก็เอาไปทำอาหารนะครับแล้วก็กัปตันนะครับเขาเหมือนจะเตือนเราด้วยนะครับเรื่องข้างล่างนะครับอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่นะครับเรียบร้อยซุปมันฝรั่งแล้วก็คุยกับกัปตันช่างเป็นอาหารคำที่อร่อยจริงๆเธอทำได้ยอดเยี่ยมมาก และเธอก็ควรไปพักผ่อนบ้างนะแล้วก็ นอนครับเหมือนเดิมนะห้าวันต่อมานะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราต้องมาเช็คว่าโน้ตครับมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับวันที่สิบสี่สิงหาคมปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดม่านหมอกยังคงไม่จางหายดูว่าฉันกำลังพาลูกเรือเข้าสู่ห้วงเหวโอเคหลังจากนั้นมาคุยกับกัปตันครับโอ้ไม่นะ บริเวณนี้ดูไม่คุ้นเคยเลยฉันจึงไม่รู้จริงๆว่าเราอยู่ที่ไหนสถานที่เริ่มดูน่าหวาดหวั่น แต่ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกฉันต้องการให้เธอทำดาดฟ้าเรือให้สะอาดสะเอี่ยมเข้าไว้ซึ่งตอนนี้ฉันก็รู้สึกหิวมากเหมือนกัปตันจะบอกประมาณว่าอยู่ในพื้นที่นะครับที่ไม่คุ้นเคยนะแล้วก็น่ากลัวด้วยนะครับโอเคเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำความสะอาดแล้วก็ทำอาหารนะผมจะรับหน้าที่ทำอาหารนะครับแต่ว่าเหมือนว่าอาหารจะหมดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างนะเนี่ย
ไปกับเจยุอะไปกับเจยุอะ
ไปดิไปดิไปดิไม่ต้องหัวเราะ
เออทายุไป
หนูต้องไป
เจ
เลย
กับพี่เหรอ
ยุไปเลยเจยุไปเลยเจยุไปเลย
มาเลยไปเลย
หนูกลัวนี่นา
บนนี้มาเลยน้อง
ลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไป
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องวันต้องมี
ไปเอามันฝรั่งมาเออเราเปลี่ยนเวรกันไปเอามันฝรั่งไหมผมไปแล้วไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ดิ
ไม่เอาไม่เอาแต่คนดูเอา
พวกพี่ทำความสะอาดแล้วคนดูไม่เอา
คนดูเอา
ไม่เอาเออ
คอมเมนต์แล้วเนี่ย
อายุเอามันฝรั่งมา
พี่ พี่ย่าจังเลย
พี่วินลงมาเป็นเพื่อนหนู
พี่อยู่ข้างหลังเนี่ยพี่อยู่ข้างหลังเนี่ยพี่เดินอยู่
เออเอาไอวินลงไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยเอาพี่ตังเรา
เออ
ไหนอะ
เหลือเหลือสองคนเราทำอะไรดี
เอ้ยทายุพี่จะไปคนเดียวเลยไป
พี่อะหนูกลัว
<laughs>
หนูกลัวความมืดอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวอ่ะพี่พี่ไปยืนอยู่ตรงบันไดได้ไหม
พี่อยู่ไหนอะ
อ่ะพี่อยู่แค่ตรงบันไดโอเคปะ
หนูมองไม่เห็นอะไรเลย นี่นะ
เปิดไฟดิไป
เปิดตรงนี้ก็ได้ถ้าหนูตายล่ะพี่วิน
ไม่ตายเกมมันไม่ได้ทำให้ตายใจเย็นๆ
แจ้งจะลงไปพี่
เอาล่ะเดี๋ยวให้สายุนะไปเก็บมันฝรั่งนะเดี๋ยวเราจะมี challenge นะให้เก็บมันฝรั่งเดียว
เก็บมันฝรั่งไม่ได้
ไม่เอาไอ้เหี้ยไป
ไม่เอาไม่เอา
โลกดีกว่ามั้งเนี่ย
เอาละสายุสายุไม่คุ้มดิแบบเนี้ยมาคนเดียวแล้วเนี่ย
พี่หนูเก็บมันฝรั่งไม่ได้
เฮ้ยคุณวินคุณขึ้นมาได้แล้วคุณเขาให้ไปคนเดียวคุณ
เติมเป็นเพื่อนหน่อย
อ้าวไม่ไม่ผมผมไม่ได้ตามเขาผมอยู่ตรงบันได
อะไรเนี่ย
หนูหลงทางหนูหลงทางอยู่ใต้บันได
หลงทางอะไรมันแคบๆ
หิวมันฝรั่ง หิวมันฝรั่ง
ไอ้กูไม่ได้แดกแน่เลยวันนี้กูไปเองก็ได้วะเลยก็แค่เครื่องดนตรีมา
หิวมันฝรั่ง อันนี้เวนวินนะถ้าวินเอาขึ้นมาอายุน้อง
ไปไปไปเราไปไปไปพี่ยืนตรงนี้อ่ะ
พี่วินเสียงน่ากลัวพี่
<laughs> เสียงอะไรวะเหี้ยใครทำอะไรวะมีไหม
พี่วินพี่วินพี่วิน
มีไหมมีไหมมาฝรั่งมีไหม
มีมีมีมันฝรั่งมีมันฝรั่งหนูเก็บมาแล้วหนูเก็บมาแล้วพี่วิน
เก็บเก็บยังเก็บยัง โอเค ก็ไปดีขึ้นไปดีขึ้นไปดีขึ้นไปดี
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
พี่ย่าคุณดูเขาไว้เนี่ยคุณจะต้องลงไปทุกคน
ผมคนสุดท้ายผมคนสุดท้ายผมขอวันที่มันเฮี้ยนที่สุด
โอ้ยได้ได้จัดไปโอเคนะเหมือนว่าจะเริ่มมีอะไรหลอนๆนะโผล่มาแล้วนะก็คือตอนที่เราเก็บมันฝรั่งนะเราควรจะมีถ่านหินที่เพียงพอไปคอยจัดการให้ไฟลุกอยู่ตลอดเขาบอกให้เอาถ่านหาถ่านอ๋อต้องไปเก็บถ่านเฮ้ยโทษทีน้องเมื่อกี้ต้องไปเอาถ่าน
ควรมีถ่าน โอเคอายุเอามาผิด
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถือเป็นโมฆะ
ไม่มันมันมันสลับกันคนละวันไงน้องสลับกันคนละวันจริงๆวันนี้เราก็ต้องลงข้างล่างอ่ะคน
ในวันหนึ่งวันนี้ทั้งวันก็เป็นของอายุเลย
เราต้องลงข้างล่างแบบคนเดียวเลยเหมาเลย
ไปไปไปพี่บีรอบันไดด้วย
เนี่ยมามาหมดเลยเห็นปะ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงเครื่องดนตรี เฮ้ย
เฮ้ยไอ้โอ้โหแมวไอ้สัตว์เอ้ย
โอเคนะครับเดี๋ยวให้สายุไปเอาถ่านนะเหมือนเหมือนเมื่อกี้เราจะเอาไปผิดนะครับถ่านมันจะเป็นแบบถุงซีอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นบางถุงอ่ะที่เก็บได้
พี่เสียงดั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 งถ้าหนูตาย
มันมันไม่ดัง มันไม่ตายเขาบอกมันไม่ตาย
มันต้องมีสักถุงแหละน้อง
พี่แต่หนูเห็นอะไรแปลกๆตรงนี้แหละ
สวัสดีครับ
ถ่าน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 
นี่ไงเจอแล้วถ่าน
นี่เหรอไหนอะนี่เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
เก็บไปแล้วใช่ปะโอเคโอเคได้ถ่านแล้วได้ถ่านแล้วเหมือนเราจะไม่เจอนะตอนแรก
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพี่เลยแล้วกันเนาะพี่เก็บถัง <laughs> แต่วันถัดไปเลย
ไม่เอาหนูหนูไม่
สายุหาไม่เจอเองไง
ไม่ใช่พี่พี่เก็บของมาแล้วพี่
ไม่ ตอนที่พี่ย่าไปอะหนูไปแล้วจริงๆพี่แต่มันไม่มีที่ให้กด
พี่เก็บ งั้นวันนี้ให้พี่วันนี้ให้พี่
คนที่เอาถ่านนะเข้ามาในห้องถ่านมันจะได้มีถ่าน
ได้เลยครับวันของผมวันเนี้ยวันเนี้ยวันของผมว้า
อ่ะเติมถ่านเข้าไป
อ้าวเฮียไม่มีฐาน
ไม่เห็นมีฐานเลยอะ
เออไม่มีฐาน
<laughs>
เฮียไม่มีฐาน
เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะว่ามีถ่านถุงอื่นหรือเปล่าที่ให้เก็บ
ไม่มีนะแม่งเนี่ยทุกทุกกระสอบเลยหยิบไม่ได้สักกระสอบ
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เร็วน้อง เสียงพายุดิ
เสียงสะยุหายใจ
หนูกลัวพี่อย่าทำให้หนูกลัว
โอ้ย
ก็เราทำให้
หนู
พี่ให้สิบ
พี่กลัวก่อนนะน้อง
พี่ให้สิบวิถ้าเราไม่ยังลังเลเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
ไป ถ่านนะถ่านนะเอาถ่านนะ
หยิบไม่เห็นได้เลยพี่อะ
ดูให้ทุกถ่านก่อนดิ
โอเค โอเคพี่เจอแล้ว
นี่ไงถ่านโอเคถุงใกล้ๆเนี่ยน้อง
พี่เอาแล้วนี่วันวันพี่แล้ววันพี่แล้วนะวันพี่แล้ว
อ่าวันวันผมมันก็ไอ้ไอ้เย็ดแม่ไอ้ไอ้ตัว เนี่ย
กูไปละ
หยิบปุ๊บแม่งมาเลย
หนูหยิบแล้วพี่หนูหยิบแล้วพี่
พี่ไม่พี่มาถึงคนแรกฐานพี่ไม่
ไม่ไม่พี่หยิบพี่หยิบไม่
ฐานของพี่
โอเคนะครับต่อไปครับก็หลังจากที่เราได้ถ่านมาแล้วก็เติมถ่านนะโอเคเติมถ่านไป
ใส่เลยพี่ใส่เลยพี่
คุยกับกัปตันนะครับมาดูว่ากัปตันจะว่ายังไงเท่านี้ก็พอสำหรับวันนี้แล้วไปไปนอน
มันบอกพักผ่อนซะนะ
ทำงานเสร็จแล้วนะครับ
ในคืนวันเดียวกัน
ก็คือวันนี้แหละคิดว่านะ
แต่ว่าในในคืน
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมายืนอะไรตรงนี้ล่ะพี่อ่ะเดี๋ยวต้องคุยดูนะครับเขามายืนอะไรไม่รู้นะงั้นเธอช่วยถือพวงมาลัยสักครู่ได้ไหมฉันมีเรื่องอื่นที่ต้องไปดูแลโอเคเหมือนว่ากัปตันอยากจะพักผ่อนเรามาควบคุมเรือแทนเขา
เหี้ย
กัปตันวินวะ
แล้วพักผ่อนนอนไหนอะคะ
เขานอนข้างล่างน้องลองไปดูดิ
เฮ้ย
ได้ยินอะไรปะ
ได้ยิน
<laughs>
เสียงอะไรวะ
เสียงนกหวีด
ที่บอกว่าแบบข้างล่างมันมีอะไรกรีดร้องนะใต้ท้องเรือ
อุ้ยเหี้ยเสียงมันเสียงมันเอเลี่ยนเลยแอะ
พี่พี่พี่เอาไปเช็คไป
อุ้ยปลาวาน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหบินได้แล้วเหรอ
โอ้
พี่
โอ้
นี่เขาลืมเอาลงในน้ำเขาลืมเอาลงในน้ำ
ย เฮ้ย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 ไม่พี่ผมว่ามันน่าจะแบบเป็นวิญญาณหรือเปล่าผีอะ
เขาลืม แปลกเงี้ยนะ
วิญญาณปลาเหรอพี่
ผีอะ มีมันบินได้มันบินได้อ่ะกัปตันกลับมาแล้วครับฉันจะรับช่วงต่อเองไปพักผ่อนเถอะแล้วก็กลับไปนอนครับมาปลุกกลางดึกนะเมื่อกี้สี่วันต่อมาไปแยกย้ายกันทำงานฉันดาดฟ้าต้องการทำความสะอาดฉันดาดฟ้าต้องการทำความสะอาดฉันดาดฟ้าต้องการทำความสะอาดอ่ะทุกคนทำความสะอาดครับเดี๋ยวผมจะทำอาหารเอง
พายุออกของล่างครับ
อุ้ยพี่ลังอาหารหายโอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนแล้วกันค่อยว่ากันไม่รู้ว่าต้องลงไปเอาหรือไงนะครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้พวกเขาทำความสะอาดนะครับ
ขวานะขวาเรือ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
ผมทำอาหารไม่ได้นะโอเคเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วนั่นคงเป็นทั้งหมดแล้วล่ะฉันหวังว่า ฉันจะให้เธอทำอาหารกลางวันได้ถึงเวลาที่เธอต้องพักผ่อนแล้วเอ้าเขาบอกให้เราไปนอนแต่ก่อนไปนอนเดี๋ยวเราไปดูโน้ตก่อนนะครับมีใครจะลงไปข้างล่างไหมสิบบาท
อืม
ไม่มี
เขาบอกแค่ว่าลงข้างล่างนะแค่กด E ก็ได้แล้วสิบัตร
มันอาจจะไปดักอยู่บันไดก็ได้ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูโน้ตกันว่ามีอะไรนะครับเกิดขึ้นบ้างนะครับวันที่สิบเจ็ดสิงหาหนึ่งเก้าสองเจ็ดเมื่อวานอาหารเราหมดนี่เป็นเรื่องแปลกเพราะเราควรจะมีเสบียงเพียงพอสำหรับอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี่เป็นพวกที่มาใหม่จริงเหรอเนี่ยฉันไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปนอนกันครับ
โอ้ย
อะไรอะ
ตกใจหมด
<laughs> โอ้ถึงเวลาก็ไปนอนดีกว่าคือเราไม่นอนสักทีเว้ยปกติเขาจะมาเคาะกลางดึกเว้ยเดี๋ยวเราคุยก่อนเดี๋ยวเราคุยก่อนพูดถึงเรื่องอาหารนี่ยุ่งยากจริงนะ เออรู้ไหมที่เรามักหิวโหยแทบขาดใจตอนเย็นน่ะเอาละฉันคิดว่าน่าจะหาทางออกได้แล้ว แค่นอนให้เพียงพอทุกอย่างก็จะดีเองอย่าได้เจออีกเลย <laughs> อย่าได้เจอกับกูเลย
เดี๋ยว นอนแม่ง
อ่ะนอนครับวันต่อไปนะครับเราน่าจะต้องหาอาหารแล้วแหละ จะเอ๋มีอะไรอยู่ไหม
อุ้ยเสียงเปียโน
เฮ้ย
กัปตันไม่อยู่เหรอ
เออ
อุ้ย
แล้วใครคุมเรือ
ไม่มีดิพี่ตอนเนี้ย
เชี่ยกัปตันหายตัวโดนโดนลักพาตัว
อยู่ข้างล่างหรือเปล่าพี่
น่าจะไปตลาด <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามีโน้ตอะไรเปลี่ยนไปนะครับวันที่สิบแปดสิงหาปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดฉันต้องการกินฉันคิดออกแล้วว่าฉันจะระงับความหิวของฉันได้ยังไงฉันเตรียมสะพายไว้สำหรับลูกเรือมาใหม่ของฉันที่ชั้นใต้ดาดฟ้าฉันจะซ่อนตัวอยู่นั่นและดูเหมือนว่าฉันจะพบต้นตอของเสียงนั่นแล้วเขาหิวนะเขาก็เลยลงไปข้างล่างแล้วเขาก็พบแหล่งที่มาของเสียงประมาณนั้น
ไปเลยไม่เอาไม่เอาวันนี้ไม่เอาวันนี้ไม่เอา
เฮ้ยวันนี้พี่ตังไป วี พี
ไม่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 
อ่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับพี่ตังพี่ตังคือไม่เอาอะไรแล้วนะตอนนี้นะ คือปล่อยเนื้อปล่อยตัว
เนี่ยก็ลงมาแล้วเนี่ย
อ่ะลงมาลงมาลงมา
อยากรู้เหมือนกันว่าเซอร์ไพรส์อะไรวะที่มันจะทำอุ้ยแม่งมืดสัสมืดสัสมืดที่เหี้ยรอบนี้ไม่เห็นแมว
อ่ะเดี๋ยวเราไปกันสี่คนครับ เราจะเจอกัปตันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับตันนะครับตอนนี้กัปตันหายตัวไปด้วยนะ
แม่งมืดมากรอบเนี้ย
โอ้มืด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 ผมขอคนละก้าวไปทีละก้าวกับผมเอามาอยู่ใกล้ๆผม
ได้
คุณ
ได้เลย
หนึ่งสอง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 
คุณไม่เดินเลยเนี่ย เนี่ยคุณไม่เดินเลยเนี่ย
เดินแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง
เราเปิดพร้อมใจกันเปิดไฟแช็กว่ะพี่
ไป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 เดิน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  เอาครับวิ่งกลับมาทำเหี้ยอะไรล่ะใครวะ
ใครเดินกลับเนี่ยใครเดินกลับ
เฮ้ยเดินกลับมาทำไมเล่ามานี่ดิ
ก็นำไปดีกัปตันวินนำไปดิ
ตัง
เดี๋ยวกับตันกับเตือนนี่เลยล่ะ
อันนี้มันกวงนี่
นี่มีเสียงแล้วเนี่ยมีเสียงแล้วเนี่ย เฮ้ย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 อะไรวะโอเคตรงช่องนี้มันแปลกๆนะ
เฮ้ย
อะไรพี่ผมยังไม่เจอเลยเฮ้ย พี่อะไรพี่ อะไรวะเนี่ย
ขาคน ขาขากัปตัน
ใช่เหรอ
มึงไม่เห็นเหรอในรูอ่ะ
ผมไม่ได้ส่องเข้าไป
เนี่ยเนี่ยรูเนี้ยรูเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้ขากัปตันรอดไปเลยอ่ะ
เหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างในอ่ะก็ก็แก๊กอยู่ข้างในอ่ะแล้วก็เหมือนว่าพวกเขานะ
ผมมองไม่เห็นเหี้ยเลยพี่
จะเห็นเป็นขากัปตันแล้วก็เราต้องเอาถ่านนะเนี่ยถ่านอ่ะผมได้ถ่านมาแล้วเดี๋ยวเอามาเติมใส่เป็นเชื้อเพลิงนะครับเนี่ยถ่านหมดอ่ะเติมเข้าไปนะครับแต่ว่าเราก็ยังขาดแคลนอาหารอยู่ดีนะ ผมคิดว่าน่าต้องทำทุกอย่างให้ครบนะครับถึงจะนอนได้นะก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับตามที่กัปตันเคยสั่งไว้นะครับเราน่าจะต้องคุมเรือกันเองนะครับตอนนี้กัปตันหายตัวไปครับเขาบอกให้เราไปนอนแล้วนะครับโอเคก็แสดงว่าเราไม่สามารถกินอาหารได้หลักๆเลยแค่นั้นตอนนี้ก็มีถ่านละอ่ะนอนไปครับสามวันหลังจากที่กัปตันหายตัวไปแล้วก็ไม่มีใครคุมด้วยนะครับตอนนี้นะคิดว่าน่าจะไปมั่วซั่วแล้วถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย
โอเคทุกคนทำตามเดิม
อ่ะทุกคนก็ทำเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะทำการเติมถ่านก่อนนะครับผมตักถ่านไม่ได้พี่ เหมือนตอนนี้เราจะตักถ่านไม่ได้ทำความสะอาดก็ไม่ได้นะครับงั้นก็น่าจะต้องลงไปข้างล่างแล้วครับ โอเคไป
เฮ้ยสว่างกว่าเดิม
เออว่ะ
ลองหากัปตันกันเถอะครับพี่
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเดินไปสำรวจดูครับรอบนี้มันสว่างกว่าเดิมเพราะว่าเหมือนตะเกียงจะติดนะกัปตันครับอยู่ไหนครับ
อุ้ยห้องนี้มันเปิดเลยอ่ะ
โอ้โห ห้องนี้เหมือนเฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้เฮียกูไป เฮ้ยอะไรอะ
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เฮียขึ้นยังไงวะพี่ กูไม่รู้กูไม่รู้กูขึ้นละ
อาจารย์ตัวเองมันออกมา
ไอ้ไอ้เฮีย พี่พี่พี่มัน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 มี damage มันมี damage มันมี damage จะอยู่ใกล้จะอยู่ใกล้เขา
กูมาห้องนอนแล้วกูปิดประตู อีโต้อีโต้
ปิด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 ยังไงอะพี่
มันมาไอ้เหี้ยมันทะลุมา
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
มันมาลุมา
ไอ้เหี้ย
ขึ้นข้างบน
นี่มันทะลุประตูมา
ผมว่าข้างบนได้ข้างบนได้แต่ถ้ามันเข้ามาได้คือวันเวนะพี่
โอ้ my god holy shit
หนู
พายุอยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องนี้นะหนูอยู่ในห้องเอ่มห้องห้องโน้ตอะค่ะห้องม็อบห้องม็อบ
โอ้โห เหมือนมันจะอยู่ตรงนี้นะแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับอย่าบอกนะว่าเราต้องเจอแบบนี้ไปตลอดอะตอนนี้กัปตันเราน่าจะอยู่ในท้องของไอ้เจ้าตัวนี้แล้วครับ เฮ้ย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 ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายแล้ว
โอ้ยเฮียมันจะไปหาเองมันไปหาเองมันไปหาเอง
มันไปหายวิน
เชี่ยมันไปโคตรเร็วอ่ะอุ้ยนู่นนู่นนู่น
พี่มันเข้ามาได้
วิน
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมา
ไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันโง่
ก็เฮียนะ
แล้วมันมาหากู แล้วมันมาหากู
ผมว่าต้องลงห้องใต้ดินนั่นแหละถูกป่ะพี่
ห้องไม้ม็อบห้องไม้ม็อบห้องไม้ม็อบ
พี่มันมีเรือข้างหน้าเราเราเราลงเรือไหมพี่
ไม่รู้ผมลงข้างล่างละผมลงข้างล่างละ
เออข้างล่างปลอดภัยกว่าจริง
ผมว่าข้างล่างข้างล่างข้างล่างต้องผมว่าต้องมีอะไรสำรวจแน่ๆมาเนี่ยเหมือนมีเสียงอะไรสักอย่างพี่ลงมาลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆโอ้ยจะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีเรือมันมีเรือมันมีเรือ
เรือ
หนีอย่างเดียวเลย
อะลงลงลงอะลง
อ๋อมันวินวินวินมันมันให้เอากุญแจมามาไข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 เรือเรือฉุกเฉินลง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 ข้างนอกล่างล่างหยิบหยิบกุญแจแจมา
ตรงไหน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 
อยู่ลึกๆสุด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 
โอเคโอเคโอเค นี่นี่นี่เรากุญแจกุญแจ
นี่ไงลึกสุดเลย
เราต้องไปไหนต่อ
ไขข้างบนไขข้างบนตรงขึ้นมา
โอเค แล้วกุญแจมา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พวงมาลัยกลมๆเนี่ยพวงมาลัย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเออนี่นี่ไขโอเคเรียบร้อย
เฮ้ยมันมาแล้วหมุนพวงมาลัยหมุนพวงมาลัยน้อง
หมุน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 อ๋อนี่ไงนี่ไง
เรารอบนเรือเลยพี่
ขึ้นเรือขึ้นเรือเหรอ
ผมหมุนไปละเสร็จละ
วินทำดีวินทำดีวินทำ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
วินทำดี
ไอ้
มันมาแล้ว
วินทำดีแต่วินไม่เคยได้อะไรเลย
กูอยู่บนเรือ กูอยู่บนเรือ
หนูเข้าด้วยหนูเข้าด้วยพี่ปิดประตู
กูชิว
โอ้โหแล้วยืนอยู่บนเรือชิวๆใครวะไหน
กูชิวแล้วกูอยู่บนเรือกูชิวไอ้เหี้ยกูล่วง
ไอ้เรือกำลังลง
เอา
พี่พี่พี่นี่แกมากดได้ไอ้เข็ม
ไหนไหนไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไป
มันมา
พูด
ไปแล้วกูไปแล้วกูกด
แล้ว
พูดพูดออก
อินแล้ว
พี่หนูกดแล้วหนูไปเอง
มา ไอ้เหี้ยไอ้ชีวิต
กดตรงเรือ
ไปแล้วนะทุกคน
ตรงเรือตรงไหนล่ะ ว้าย
บายบาย
กูตายเถอะว่าจะพูดอะไรก็ไม่พูดสักทีไอ้สัสเอ้ยกูไปเลย
แล้วใจ
โอ้ย
คุณพายเรืออย่างสิ้นหวังโดยที่มีเพื่อนของคุณสองคนโดนสัตว์ประหลาดแดก
ไอ้เหี้ยแม่ ไอ้สัสเอ้ ย
เมื่อพวกเขาบอก
โอ้ยกูโดนแดกกูโดนแดกไอ้สัสเอ้ยกูโดนแดก
ไม่พอ
โอ้ย โอ้ยกูตาย เฮียชีวิตพี่มันมี escape พี่มันมีมันตรงไหน โอ้ยกูเหนื่อยว่ะ
ตรงเรือ วิ่งมาตรงเรือน้องวิ่งมาตรงเรือ
ตายแล้วปลดล็อกกูก็ปลดไอ้หมุนกูก็หมุนพายเรือลอย
วิ่งมาตรงเรือ
เองเป็นกัปตันที่เสียสละที่สุดตั้งแต่พี่เคยเห็นมา
หน้าลอยตา เอาละครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ